สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเช่คอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของบทความและคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังทราบข่าวว่าชนาธิปอยากไปเล่นที่ยุโรป หัวข้อบทความ ชนาธิป ผมอยากไปเล่นฟุตบอลที่ยุโรป ชนาธิป สรงกระสินธ์กล่าวว่าเขาพร้อมที่จะออกจากเจลีก ถ้าหากได้รับคำเชิญให้ไปเล่นในยุโรป เปิดบทสัมภาษณ์กับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด ชนาธิป สรงกระสินธ์ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเป้าหมายในเจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ว่า เป้าหมายในตอนนี้คือการประสบความสำเร็จกับคอนซาโดเลซัปโปโร ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าคุณภาพของลีกนั้นเพิ่มสูงขึ้นสำหรับที่นี่คุณอาจจะไม่ต้องมีทักษะฟุตบอลที่ดีมากก็ได้ แต่คุณจำเป็นต้องมีวินัยในการเล่น หลังจากที่ได้ย้ายไปอยู่กับทีมคอนซาโดเลซัปโปโร ชนาธิปก็ได้ใช้เวลาไม่นานนัก ในการปรับตัวให้เข้ากับทีม และกลายมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสรภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว หลังจากที่ผ่านไป สาม ฤดูกาล เมสซี่เจ ลงเล่นไปทั้งหมด เจ็ดสิบแปด นัด ให้กับทีมคอนซาโดเลซัปโปโร ทำไปทั้งหมด สิบสอง ประตู และ สิบเอ็ด แอสซิสต์และผู้เล่นดาวดังของไทยรายนี้ ยังได้รับการโหวตให้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมของเจลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด อีกด้วย หลังจากประสบความสำเร็จในครั้งแรก กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยอมรับว่าเขาเริ่มคิดเกี่ยวกับการย้ายไปเล่นฟุตบอลในยุโรปบ้างแล้ว โดยเขากล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า ถ้ามีโอกาสในอนาคต ผมก็อยากจะไปเล่นที่ยุโรป ถ้าผมเล่นได้ดี ผมคิดว่าผมก็พอมีโอกาสทำไมผมถึงต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าผู้เล่นเอเชียนั้นไม่ได้มีพื้นฐานที่ดีเหมือนกับพวกเขา แต่สิ่งที่จะต้องทำก็คือ จะต้องประสบความสำเร็จให้ได้เสียก่อน ถ้าผมมีโอกาสได้ย้ายทีม แน่นอนว่าผมจะสู้เพื่อโอกาสที่จะได้ไปเล่นในยุโรป แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยาวไกล และตอนนี้ผมก็ยังมีสัญญาในญี่ปุ่นด้วย ชนาธิปกล่าวเพิ่มเติมแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่าง แต่ด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยม และการเล่นอันชาญฉลาด ช่วยให้ชนาธิปได้รับความสนใจจากทีมในยุโรป ในปี สองพันสิบเก้า สื่อไทยได้รายงานว่า ทีม วี เอฟ บี สตุตการ์ด ซึ่งเป็นทีมที่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกาในปัจจุบัน ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวดาวดังเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยด้วย จากราคาของตลาดซื้อขายนักเตะในปัจจุบัน ชนาธิปมีมูลค่าอยู่ที่ สองจุดสี่ ล้านยูโร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ชาวเวียดนามหลังทราบข่าวว่าชนาธิปอยากไปเล่นที่ยุโรป จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า บางทีชนาธิปอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่าซนเฮงมิน ในตำแหน่งที่ต้องแสดงความสามารถเฉพาะตัว ผู้เล่นรูปร่างเล็กจะดูดีกว่านะ มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าคุณเก่งจริง ไปเล่นที่เกาหลีใต้ให้ได้เสียก่อนนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พอได้ครองบอลแล้วเจอกับตวนอันก็จะถูกปิดไฟ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เทคนิคการเล่นของชนาธิปนั้นดีกว่าซนฮึงมินมาก แต่ด้วยรูปร่างที่เล็กมากของเขา ทำให้การไปเล่นในยุโรปถือเป็นเรื่องที่ยากมาก สำหรับเจลีก มีรูปแบบการเล่นที่ใช้เทคนิคมากกว่า ดังนั้นเขาจึงสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเป็นในลีกของเกาหลีใต้เล่นกันค่อนข้างหนัก ความแข็งแกร่งของร่างกายจึงสำคัญ ดังนั้นจึงไม่ต้องไปสนใจ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ตอนนี้เขากำลังเล่นอยู่ในลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย ทำไมเขาจะต้องไปเล่นในลีกอันดับสี่ของเอเชียอย่างเกาหลีใต้ด้วย แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วซูเปอร์สตาร์สองคนในประเทศของตัวเอง ผมได้ยินมาว่าเทคนิคการเล่นก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน แต่ทำไมแม้แต่เจลีกสอง พวกเขายังทำได้แค่ไปแจกโบรชัวร์และไม่ได้ลงเตะเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สูงแค่ หนึ่งจุดหกห้า เมตร จะไปไหนได้ ยังไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คนเข้าไปเพราะว่ามีความเป็นมืออาชีพ คงจะไม่มีใครอยากไปทำธุรกิจเหมือนกับผู้เล่นเวียดนามหรอก แล้วก็มีท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า เด็กคนนี้มีส่วนสูงต่ำกว่า หนึ่งจุดหก เมตรอีกนะ แต่เล่นดีเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ชนาธิปตัวเตี้ย ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายก็เหมือนกับผู้เล่นอาเซียนทั่วไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เขาควรจะย้ายไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้ หรือไม่อย่างน้อยก็ปีหน้านะ มุมมองท่านต่อมาครับ ผู้เล่นเวียดนามถือว่าล้มเหลว เมื่อเทียบกับความสามารถที่แท้จริง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไปยุโรป ไปเล่นในลีกสมัครเล่นก็โอเคอยู่นะ สูง หนึ่งจุดห้าแปด เมตร ใครเขาจะยอมรับ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า รูปร่างของวันเฮาก็อยู่ในระดับอาเซียน แถมยังไปเล่นกับฮีเรนวินด้วยเหตุผลทางการตลาดได้เลย ทำไมคุณถึงคิดว่าชนาธิปจะต้องไปเล่นในลีกสมัครเล่นด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความสามารถของชนาธิปดีพอที่จะไปเล่นในยุโรป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นก็โอเคแล้ว ไปเล่นที่ยุโรป ยืนอยู่ตรงเป้ากางเกงของพวกเขา จะไปเตะอะไร คอมเมนต์ถัดมาครับ สูง หนึ่งจุดห้าแปด เมตร ไปเล่นในยุโรปคงไม่น่าจะเป็นไปได้ ต้องสูง หนึ่งจุดหกเก้า เมตร หรือไม่ก็ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เมตร เหมือนกับเมสซี่ กาซอล่า หรือซิลวา ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า คิดก่อนที่จะย้ายไปเล่นที่ยุโรป โอกาสที่จะติดโคโรนาไวรัสมีสูงมาก มุมมองท่านต่อมาครับ อยู่ญี่ปุ่นก็ดีอยู่แล้ว จะไปนั่งมานั่งสำรองทำไม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า สตุตการ์ด อดีตแชมป์บุนเดสลีกา ก็ต้องการตัวชนาธิป แต่ว่าล้มเหลว มันคือความจริงที่ว่า ผู้เล่นเก่งๆ จะต้องมีสโมสรที่ดี เพื่อให้แมวมองได้สังเกตเห็น ไม่มีใครไปเพื่อการตลาดหรอก สำหรับผู้เล่นระดับเอเชีย และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า เพิ่มสมรรถภาพทางกายให้ดีกว่านี้ก็จบแล้ว ในยุโรป มีนักเตะหลายคนที่ดูเหมือนกับนักเตะคนนี้ แต่ก็ยังคงเล่นได้ดี จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ด้วยความสูงเพียง หนึ่งจุดห้าแปด เมตร ผมเกรงว่าจะเป็นเรื่องยาก นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทความและคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังทราบข่าวว่าชนาธิปอยากไปเล่นที่ยุโรป หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ